ครับคลิปนี้ก็จะทำการแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ สาย HDMI ที่มี อยู่ในห้อง EN 204 กับ Notebook นะครับนี่นะฮะสาย HDMI เขาก็จะมีเขียนข้อความบอกว่าเชื่อมต่อ Notebook นะครับให้กด switcher ไปที่หมายเลข3นะครับก็คือตัวนี้นะครับก็จะมีคำว่า สวิตช์นี่นะฮะให้กดปุ่มตรงนี้นะครับ เลื่อนมาที่ช่องหมายเลข3นะครับแต่อย่างแรกนะครับก็แนะนำว่าให้ทำการเสียบสายนะครับ HDMI เดี๋ยวผมจะเสียบสาย HDMI นะครับ พอเสียบเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ เราก็ขั้นตอนต่อมา เราก็จะมากดที่ Switcher นี่นะฮะ HDMI นะครับกดไปที่เลข3ตอนนี้ไฟสถานะยังอยู่ in 1นะครับกด ไปนะครับ มาที่2มาที่3นะครับพอมาที่3ปุ๊บ นี่นะฮะ เครื่องก็จะทำการ เลือกสัญญาณภาพ HDMI ผ่านสาย HDMI ที่เรามีไว้ให้บริการภายในห้อง EN 204 นะครับนี่นะฮะขึ้นหน้าจอ นะครับ แล้วก็ท่านประธานนะครับ ก็ ถ้าหากต้องการเลือกใช้งานคอมพิวเตอร์ภายในห้อง EN 204 นะครับก็กดหมายเลข1นะครับนี่นะฮะ ก็ตรงนี้ สัญญาณภาพไม่เปลี่ยนนะครับเราต้องกด Switcher Switch Selector HDMI ตัวนี้นะครับให้มาเป็น in 1นะครับเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็น คอมพิวเตอร์ นะครับ ตรงนี้การทำงานอาจจะไม่ได้รองรับทุกอย่างนะครับแต่ก็มีไว้ให้ใช้นะครับ ของตรงนี้สำหรับ Notebook ภายใน คณะนะครับก็ อาจจะไม่ดีเท่า213นะครับแต่ก็ต้องรอ งบประมาณถัดไปนะครับที่จะแก้ไขให้ดีเหมือนกับห้อง EN 213ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับ การแก้ไขปัญหาในการใช้งานนะครับนี่นะกดตัวสวิตช์มาเป็น in 3ตรงนี้สัญญาณ Notebook ก็จะขึ้นที่หน้าจอ โปรเจคเตอร์นะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้จะไม่ ผ่านโปรแกรมออนไลน์ให้นะครับ ก็ตรงนี้หรือโปรแกรม Meeting นะครับต่างๆก็เป็นข้อจำกัดของห้อง EN 204นะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่า ระบบไม่ได้รองรับตรงนี้ก็ผมก็ทำการ รีวิวแนะนำขั้นตอนการใช้งานให้ทราบขอบคุณมากครับ